อันนี้นะ สุขสบายดีและสวัสดีเบิร์ดเบิร์ด เอฟ ซี ท่านที่กำลังติดตามนะครับส้ม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SouphanBanna เด้อพี่น้องเด้อ คลิปวิดีโอนี้ก็ สิได้เข้าป่าหาอยู่หากินอีกก่อนทุกคนเลยมาวันนี้มาครับทีมงานสองคนนะมากับพันเติม สุขสิมาในเลิกกะ ติดตามน้องกันต่อไปทุกคนเลยครับเพื่อนๆเข้ามาอะไรกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ ก็เป็นให้โอกาสใจในการให้คลิปวิดีโอ ไปลุยไปด้วยกันเลยวันนี้ ว่าแล้วก็พันเติมพันเติมขี่รถก่อนละ แยกกันกับพันเติมเลยทุกคนเลย พันเติมมันไปเจอก็มาแงนกับหางแฮวเพิ่น จอบกูมาให้ก็ เขายิงก่อนเลยทุกคนเลย จนแปลนหมดแล้วมัน โอ้นี่มันลำเขาเจ้า เฮาเห็นก่อน เจอได้ลำเขา เอานี่เลยก็ยากทุกคนเลย สอยนกลงเลยแต่สอยก็เล่นลงเลยบาทหนึ่ง เก็บแต้มก่อน เห็นหรือเปล่าเล่น เขาเจ้า ลกคนซะเลยนำนี่ ก็เล่นตกลงวังนี้แหละ จักสิเห็นที่บ่ ตกลงน้ำนี่บ่ บ่เห็นใช่ปะตกเล่นกัน ตกขวาขวาลงนี่ เล่นน้อยๆนี่ เห็นซ้ำ เขาปูมาหาอยู่หากินกันลกขนนกสะเลยนำเลย มีแต่ขนนกเป้าทั้งหมดสักได้ซอยนกกระโตงบ้านทุกคน ตกเลยเดี๋ยวไปหาน้ำกันก่อน ถึงสิมีตกน้ำบ่ นี่ทุกคนนะ ขออนุญาตเก็บแต้มหมดทุกคนนะ มาแล้วรอบนี้ นี่ประตูมา เก็บก่อน กองเก่าเลยทุกคน ใส่ไปแล้วมันบังทุกคน บังในกองนะ มันบังทุกคน บังไม้ บังกักเลย สวยมาได้ ก็ตัวเดียวนะทุกคน เดี๋ยวท่าก่อนดูนะ จะหน่อยค่อยสอย เกมเครื่องมันสิไปแล้ว มันสิไปแล้วทุกคน สอยก็เหาะลงแล้วทุกคนเลย คือสิเป็นตกลงน้ำเก็บก่อน ก็เต็มที่ชี้ทุกคน ลงเลย นี่ทุกคน ขออนุญาตเก็บแต้มหมดทุกคนเด้อ แต้มที่สี่ทุกคนนะก็เหาะมือ แล้วก็ลุ้นกันอีกก่อน นะทุกคนถือว่า ผลงานของนี้ก็ได้เหาะอยู่สี่แต้มทุกคนนกโพกระดกตัวหนึ่ง ก็สิได้กลับมาไปเสื้อพันเติมก่อนทุกคนเลย เอาเครื่องเอาของแล้วก็เอาไปเสื้อพันเติม บางทีเพิ่นมีบอล หาท่าหนูวายนะทุกคน ไปกลับมาไปเสื้อพันเติมก่อน พันเติมเลยทุกคน ว่าพันเติม ได้พันเติม
ยังทันยิงจักบาท
ฮะ
ยังทันยิงยังจักบาท
จะสดจากบ้าน
อืม
โอ้โน เวและทีมงานทำวันนี้ <coughs> เรียบร้อยประเทศอันห้างเฮวนะ
ไม่ได้ใช่
ห้างเฮวดิ
มาแล้วแต่
ตัวนี้มีแล้วยังยังยังลายเลย
ยิงช่องหลัง
ได้ที่สอง
ได้สามยิงสอง
พอดีแล้วมืออื่นเนาะ
อืม เยอะเขาเลยนะ
เดี๋ยวเขาล่ะ
เออ
เอาเลย เอาเลยพยางเพื่อนกับหมอเท่านั้นแหละนี่ เนาะก็มาขอบใจที่ผู้ปมีผู้ปะพยางเออไม่ได้ไม่โตเลยเนี่ยพัดเติม
ไม่ได้
แล้ว
ไม่ได้หายิงเลยก็เฮ็ดแหแล้วแล้วก็มืดไต่โคมออกมา เฮ็ดไต่โคมเฮ็ดตอนค่ำๆบ่แล้วเด้
ไปก็ พอได้อยู่ได้กินได้ก็ได้
นั่นเนาะจะโต
นี่ อันเด็ก อันนี้นะ
นี่มีสามแต้มนี่
แต้ม หมดเท่านั้น
สี่แต้มพู โอ้ สุดยอดสุดยอด
แต่อยู่พอกินแล้วเฮ้ย
เอาตัวนี้แหละ
เอาตัวเขียวๆนี่บอก
เอากินอยู่แล้วสองคนนี่เชียว
หลังจากผ่านเติมลบคนแล้วก็จี้แหละเขาก็ ปาดก่อนทุกคนเลย เมนูปิ้งเอาแล้วเหมือนกัน ผ่านเติมลงไปล้างหนีบแล้วทุกคน อย่างลงไปเราก็
พาลงมาเลย เอาพาลงมาเลย
ถือลงมาอยู่ เลือดนี่ พาบินนะ พาบินนะ
โอ้ โอ้
เอา
ยึดบ่
ยึดแล้ว
คือปวดรถเขาอยู่นี่
นกโพกนกตัวหนึ่ง หนูก็กินได้ตามเบิ่งเฮยเป็นแถวนั้นนะ ทางลมลมยื้อพุ่นละ อะไรมีดาวเกือลงมาเนาะ
งั้นเป็นไปทางทิ้งได้
ไปทุกคนเรียบร้อยแล้วบัดนี้ นี่มาปิ้งแล้วก็ ขึ้นไปขางไฟก่อนทุกคน รอบนี้ ยังมีเพชรใช่เลยนะ แจวไปตำมา กินแบบสบายเลยนะ กินแบบธรรมชาติเลยอยู่ป่าอยู่ดงก็ว่าธรรมชาติก็มีธรรมชาติเลยดอก เพราะว่า ขนาดเฮา ยังมีเกลือ ทาเกลือแล้วมาข้างก่อน เรียบร้อยก็ปิ้ง ไฟก็คักเลย เรียบร้อยข้างทามันสุกก่อนมันนี่ มันแฮมเบิ่งเลยก็เฮาก็ปีนคือว่าเสียงจอดๆเลยแม่นได้เลิงแล้วบ่นี่
เออ
ฮะ
ถือว่า
เอามา
ได้เรื่องแล้วฉันพอดีแล้วนี่
มา
ดีครับ
กินข้าวกินน้ำก่อนเฮา
เอาอยู่นี่แล้วนะ
เออ นี่แหละ
นี่แล้วก็ตกเขาก่อน จำมาก่อน
จำจะสิเลิก
จำแค่นั้นจ้ะ
นี่หรือเปล่า
เราอยากกินแล้วก็เถาะเสมอเท้ามือแล้วก็ <laughs> จำ เอาแบบคักๆแล้วนะ
เอาลุย
มาทุกคนมา กินกินนก
ตัวอาหารเฮาก็กินนกตัวนึง เอามาทุกคนมาแซ่บๆนำกัน ทีมงานเฮาก็สองคน แต่ขึ้นสองคนแล้วมีมีปัญหาแล้วเรื่องเฮ็ดอยู่เรื่องกันเจาะแจวนะ พาวทุกคนเลย พาวเลยได้ นี่ก็มีแล้วสำเวพันเติมกัน ก็เลิกมาเลย น้ำปูอ่ะ เค็มเลย ทำแบบ ผูกลุกมันเลย ลูกเป่าก็มีฮะ <coughs> อ้วน <coughs> ลูกเป่าก็มีฮะจะโตบ้า ว่าตัวอย่างเมื่อกี้ อ่ะถือว่าคอยและพันเติมกับกินข้าวกินน้ำอิ่มและร้อยทุกคนเลย โอ้อาหารกันอยู่เบิดกินเฮามื้อนี้ก็ ปิ้งนกโพกกระดกทุกคนเลย ถือว่ากระเหาะก็ได้อยู่ได้อยู่สี่แต้มทุกคน แล้วก็เอาปิ้ง นกโพกกระดกกินกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเรียบร้อย ก็สิได้ พากันนอนพักผ่อนเอาแห้งก่อนทุกคนเลยดังนั้นคลิปวิดีโอนี้ก็ สิได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณเจอใน เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับชมวิดีโอนี้แต่ต้นจนจบเพื่อนๆเข้ามาอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอาคลิปหน้า อี พี หน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอพักผ่อนก่อนสิก่อน